ตู้ หกสิบ นิ้ว ในตู้ก็จะมีฝา มีอุปกรณ์ครบเลยนะ พวกนี้กองฟองน้ำ พวกนี้เป็นกองกายภาพ มีเป็นรีบาร์เป็นแท่ง ตัวนี้ฮีตเตอร์ ฮีตเตอร์มันมีเยอะนะ มันมีหลายแบบหลายอย่าง อาหารปลามังกร อาหารปลาเล็กๆ อาหารกุ้ง อาหารปลากินพืช อาหารปลากิน ยาแก้โรคติดขาว ปรสิต แบคทีเรีย สวัสดีครับ ผมวสันต์ตันเจริญนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆที่จะมือใหม่นะที่อยากจะหัดเลี้ยงปลาครับ เริ่มเลี้ยงปลาเนี่ยผมจะแนะนำให้ว่าสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะเลี้ยงปลา มีอะไรบ้าง ง่ายๆ มันไม่ได้ยากนะครับ ต้นทุนเราก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่ ผมว่างบประมาณไม่ได้เยอะอ่ะเดี๋ยวผมลองพาไปดูก่อนเลยว่า สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงปลาเนี่ยมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นยังไงฝากกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งทั้งหมดด้วยครับ แจ้งเตือนนะครับ จะได้เห็นคลิปดีๆทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องคิดก่อนว่าเราจะเลี้ยงปลาอะไร ถ้าเราเราคิดได้แล้วเราว่าจะเลี้ยงปลาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะค่อยไปเลือกว่าเราจะใช้ภาชนะอะไรในการเลี้ยงปลานั้นๆ อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะเลือกปลามังกร เลือกปลาทะเลหรือเลือกต้นไม้น้ำหรือเลือกเป็นปลาเล็กๆอะไรเงี้ย เราต้องดูว่าเราจะเลี้ยงปลาอะไรก่อน แล้วเราค่อยค่อยไปเลือกภาชนะที่จะเลี้ยง อ่าวันนี้ผมจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับตู้ปลาน้ำจืดให้ดูคร่าวๆง่ายๆ ว่าหลักการในการเลือกเลือกยังไง แล้วก็การจัดวัสดุกรองระบบต่างๆเนี่ยทำไงให้เกิดระบบนิเวศให้ปลาอยู่ได้แบบยั่งยืน อยู่ได้แบบโตสีสวย เลี้ยงแบบยาวๆ ไม่มีโรคแข็งแรงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่จะต้องเลือกนะครับเอาไปดูครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตู้นะครับ ตอนนี้เราคิดได้แล้วว่าเราอยากจะเลี้ยงปลาอะไร สมมุติถ้าเกิดเราเลี้ยงปลาตัวเล็ก ปลาตัวใหญ่ ปลาคาร์ฟ ปลามังกร ปลาทะเล หรือตู้ไม้น้ำ เราพอรู้แล้วว่าเราจะเลี้ยงอะไร เราก็จะมาเลือกภาชนะ ที่จะใส่เขา ถ้าบ้านเรามีพื้นที่น้อยๆ บ้านเรามีพื้นที่ไม่มาก เราก็ใช้ตู้เล็กๆ เราก็ต้องมาเลือกปลาว่าปลาเราแบบไหนอะไรยังไงถ้าบ้านเรามีพื้นที่กว้างๆ เราก็เลือกตู้ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย <coughs> ดูว่าปลาอะไร ปลา ปลาแม่น้ำ ปลาตะเพียน ปลาอะไร ถ้าเป็นปลาหมอสีนะ ต้องทรงสูงๆ ปลาหมอสีก็เลือกตู้ทรงสูงๆ อ่า พวกนี้ เป็นตู้ที่มีระบบกรอง มีระบบกรอง กรองกายภาพกรองชีวภาพ สามารถเลี้ยงจุลินทรีย์เลี้ยงแบคทีเรียย่อยสลายของเสียเกิดระบบนิเวศในตู้ครบเลยพร้อมเลย ตู้ไซส์นี้สี่สิบแปดนิ้ว ตู้สี่สิบแปดนิ้วอันนี้ก็ตู้หกสิบนิ้ว ในตู้ก็จะมีฝา มี อุปกรณ์ครบเลยนะพวกนี้ พวกนี้ไม่แพงนะตู้ตู้สี่สิบแปดนิ้วตู้หกสิบนิ้วเฉพาะตู้นะใบหนึ่งพันกว่าบาทเองเฉพาะตู้อ่ะไม่ได้แพงครับ ก็ต้องมาลองเลือกดูว่าเราจะใช้ ให้เหมาะกับปลาเราอ่ะมีอะไรบ้าง มันจะมีตู้นาโนตู้อะไรอีกหลายอย่างเดี๋ยวผมจะลงลึกให้ทีนึงว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยว อย่างต่อไปที่ต้องรู้ก็คือเรื่องของน้ำเดี๋ยวผมพาไปดู เรื่องของน้ำอ่าอันนี้เป็นกองคลอรีนกองเรซิน ข้างในจะเป็นตัวกรอง อ่ามีกรองหินปูนได้ กรอง คลอรีนได้แล้วแต่ว่าน้ำที่บ้านเราเป็นยังไงถ้าเกิดบ้านบ้านเราน้ำมีคลอรีนเราก็ใช้เป็นกรองคาร์บอนไปแต่ถ้าเกิดบ้านเรามีหินปูนเยอะๆเราก็ใช้กรองเรซินนะ แล้วก็ใช้เป็นยากำจัดคลอรีนก็ได้ยากำจัดสารเคมีต่างๆเพราะว่าปลาเนี่ยกับสารเคมีเนี่ยมันไม่ถูกกันเลย อันนี้คือเราต้องคิดก่อนว่าบ้านเราเนี่ย น้ำเป็นน้ำแบบไหนประเภทไหนอะไรไงอันนี้คือประเภทของน้ำนะแล้วก็ ต่อไปเราจะมาเรื่องของ วัสดุกรองช่องกรองระบบกรองมันมีหลายประเภทหลายอย่างให้เราเลือกเดี๋ยวลองเข้ามาดู อ่า อันนี้อันนี้อันนี้ พวกนี้ก็เป็นกรองนะนี่ผมเคยรีวิวให้ดูนะ เป็นกรองฟองน้ำพวกนี้เป็นกรองกายภาพ เป็นกรองที่แบบใช้เก็บ ใช้ง่ายๆถูกๆพวกนี้ไม่แพง มีตัวนี้มีพวกนี้เป็นกรองหมดแล้วเนี่ยกรองเพชรกรองเหลี่ยมเป็นกรองเป็นระบบกรองอย่างหนึ่ง เราก็ต้องมาเลือกดูว่าเราจะใช้กับ ปลาอะไรตู้ปลาเราขนาดไหน ก็ลองมาดูพวกนี้พวกนี้ก็จะใช้ในช่องกรอง ใช้ได้หลาย มี กรองมีสกอตไบรท์ มี อันนี้ใยขาวใยละเอียด อันนี้เป็นฟิลเตอร์เมดใยบาคาร่า อันนี้กรองหมอน อันนี้ ใยอัด อันนี้เป็นพู่ อันนี้เป็นอวนบอล โอ้จริงๆมันมีเยอะมากครับพวกวัสดุกรองอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลงลึกให้ทีว่าวัสดุกรองที่เราใช้ใช้งานนี้เป็นกลุ่มของกรองกายภาพไว้กรองของหนักกรองของเสียที่แบบเราใช้กรองแล้วเราทิ้งเลยหรือเอามาซักล้างแล้วกลับไปใช้ใหม่ อันนี้คือกลุ่มของกรองกายภาพมันมีหลายแบบ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยเจาะลึกให้ทีว่ากรองกายภาพแบบมันมีอะไรบ้าง หรือหรือหรือนี่นี่ลองลองดูตัวนี้ พวกกลุ่มของถังกรอง อ่าอันนี้เป็นกลุ่มของถังกรองอันนี้พวก อ่าบ่อปลาก็จะใช้กลุ่มนี้ไปได้หรือตู้ปลาที่ไม่มีช่องกรองหรือพวกบ่อผ้าใบหรือบ่อ อะไรต่างๆมันใช้ได้หมดแหละครับ อันนี้คร่าวๆนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้เรารู้เรื่อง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 ของกรองกายภาพเดี๋ยวไปดูกรองชีวภาพกันว่าใช้อะไรบ้าง นี่มันก็จะมีพวกหินภูเขาไฟ พวกเซรามิกลิงก์ มีหลายอย่าง ลองลองดู มีวัสดุกรอง พวกเซรามิกลิงก์ พวกซีบาร์ หินภูเขาไฟ ปะการัง มีเป็นซีบาร์เป็นแท่ง โอ้มันเยอะมากเลยนะครับพวกนี้ มีพวกแปดเหลี่ยม มีพวกเปลือกหอย มีพวก อ่าโอ้อะไร มันเยอะอะ พวกไบโอบอล พวกซูเปอร์บอล มันมีหลายตัว อันนี้เป็นกลุ่มของกอง ชีวภาพ เอาไว้เลี้ยงจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ชนิดแบคทีเรียที่ว่าย่อยสลายของเสียในน้ำ พวกย่อยสลายของเสีย พวกย่อยขี้ปลา ให้มันเป็น ย่อยแอมโมเนียต่างๆ อันนี้เดี๋ยวค่อยลงลึกให้ทีนึงนะ ว่ามันจะ ข้อดียังไงใช้ยังไง อันนี้ก็ทำให้ ตู้ปลาเราเกิดระบบนิเวศ เดี๋ยวจะพาไปดูต่อ อันนี้เราได้พวกกลุ่มของเรื่องของกรองแล้ว เราจะใช้กรองอะไรยังไง พวกกรองเนี่ยเราก็ต้องถ้าเกิดตู้ปลาพวกนั้นอ่ะ เราก็ต้องดูพวกปั๊มด้วยนะ ว่าเราจะใช้ปั๊มเนี่ยขนาดเท่าไหร่ พวกปั๊มพวกนี้ มามันก็ต้องมาดูขนาดของปั๊มว่าให้มันตรงกับไซส์ของตู้ปลาเรา อันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะให้ทีว่าตู้ไซส์ไหนใช้ปั๊มเบอร์ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ทีหนึ่ง อ่าต่อไปอันนี้เรื่องของ น้ำแล้วเรื่องของกรองแล้ว เดี๋ยวต่อไปไปดูเรื่องของ อุณหภูมิ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิน้ำเนี่ย เราจะต้องทำให้อุณหภูมิน้ำเนี่ยนิ่ง ไม่ให้อุณหภูมิน้ำสวิง ปลาก็จะแข็งแรงไม่เกิดโรคง่ายกินเก่ง ถ้าเกิดในการรักษาเนี่ยเราก็ต้อง คือปลาเนี่ยจะป่วยส่วนมากเนี่ยจะป่วยในช่วงหน้าหนาวหรือปลายฝนต้นหนาวเพราะอุณหภูมิน้ำเปลี่ยนหรือว่ากลางวันร้อนกลางคืนหนาวอุณหภูมิมันสวิงเราจะต้องปรับอุณหภูมิให้มัน นิ่งๆเข้าที่ตลอดโดยการใช้ตัวนี้ ฮีตเตอร์ฮีตเตอร์มันมีเยอะนะมันมีหลายแบบหลายอย่าง ต้องมาเลือกดูเลือกใช้ดูแล้วก็มาเลือกดูว่าขนาดของตู้เราไซส์ไหนบ่อของเราไซส์ไหนปริมาตรน้ำเราเท่าไหนอันนี้เดี๋ยวลงลึกให้ทีนึงพวกเรื่องของอุณหภูมิว่าเราควรที่จะเลือกใช้ยังไง ต่อไปจากอุณหภูมิแล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญนะเป็นเรื่องของออกซิเจนในน้ำออกซิเจนน้ำเนี่ยเราจะต้องมี ตัวทำออกซิเจนการทำออกซิเจนมีได้หลายแบบนะถ้าเกิดเป็นบ่อปลาจริงๆแล้วน้ำเกิดการหมุนเวียนเนี่ยก็เกิดออกซิเจนแล้วแต่ว่าที่หลักๆในการในตู้ปลาที่เราใช้กันก็จะเป็นใช้เป็นพวก ปั๊มลมปั๊มออกซิเจนมันมีหลายแบบหลายอย่างให้เราเลือกอันนี้เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูว่าเราใช้ปั๊ม ไซส์ไหนให้เหมาะกับตู้แบบไหน ความลึกของตู้มากเราต้องใช้แรงดันเท่าไหนอะไรยังไง อันนี้เดี๋ยวผมมาเจาะลึกให้ทีนึง แต่ยังไงสำคัญมากนะออกซิเจนเราต้องมี ถ้าเราไม่มีออกซิเจนในน้ำเนี่ยโอกาสปลาตายสูงมาก หรือปลาไม่โตหรือออกซิเจนในน้ำต่ำน้ำเสียง่าย เกิดแอมโมเนียเยอะ โอ้รายละเอียดค่อนข้างเยอะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงละเอียดเรื่องของออกซิเจนให้ดูนะครับว่ามันคืออะไร ต่อไปสิ่งที่สำคัญต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ แสงสว่างอ่าแสงสว่างเนี่ย จำเป็นนะครับ ปลาเราจะสวยไม่สวยอย่างพวกแสงสว่างพวกนี้พวกไฟมันมีเยอะ เยอะมากไฟ เดี๋ยว หา insert ให้ดูว่าไฟอะไรไงปลามังกรใช้ไฟอะไร ต้นไม้น้ำต้องใช้ไฟแบบไหนปลาทะเลควรใช้ไฟอะไรยังไงปลาหมอสีต้องใช้ไฟไหม มันมันมันรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะลงลึกเรื่องไฟให้ดูทีหนึ่งว่าปลาอะไรใช้ไฟอะไรเหมาะสมกับปลาตัวไหนยังไง อ่าพอเราได้ไฟแล้ว เราก็จะมาดูที่เรื่องของ อาหาร เดี๋ยวไปดูอาหารกันนะครับ อาหาร นี่เลย อาหารมันเยอะ มันเยอะมาก อาหารปลามังกร อาหารปลาเล็กๆ อาหารกุ้ง อาหารปลากินพืช อาหารปลากินเนื้อ อาหารปลามันมี เยอะมาก มีหลายแบบ เราต้องเลือกให้ตรงกับปลาเรา ปลาเราขนาดเล็ก เราก็ใช้เป็นอาหาร เล็กๆ มันมีหลายแบบนะ เป็นลูกน้ำแห้ง เป็นไรแห้ง เป็นอาหารเม็ดจม เม็ดลอย อาหารเร่งสี อาหารอะไรเงี้ย มันมีหลายประเภท เร่งโหนก ปลามังกร ปลากินเนื้อ เดี๋ยวเราต้องมาเลือกดูทีนึงว่าปลาเราอะปลาแบบไหนอะไรยังไง แต่ข้อสำคัญอย่าให้กินเยอะ ให้กินน้อยๆ ให้กินบ่อยๆ น้ำจะไม่เสีย แล้วปลาก็จะเชื่อง ถ้าเกิดให้กินเยอะๆ แล้วมันเหลือ มันก็จะเกิดแอมโมเนียในตู้ ระบบกรองเราก็ต้องทำงานหนักอีก หรือไม่ก็ต้องเพิ่มกรองอะไรประมาณนี้ ต้องลองดู เริ่มจากเรื่องของ อาหารแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของยา ยารักษาโรค อ่ะยารักษาโรคนี่ผมว่าควรที่จะมีติดเก็บเอาไว้เลยนะครับ ที่บ้านติด เอาไว้หน่อยหนึ่งมียาที่หลักๆเลยก็เป็นพวกยา ปรับสภาพน้ำใส ยาเหลือง ยาแก้โรคจุดขาว ปรสิต แบคทีเรีย อะไรแบบนี้เราเรามีเก็บไว้เลยครับ เวลา ปลาเรามีอาการปุ๊บเรารีบใช้ยาก่อนเลย เพื่อป้องกันไว้ไม่ให้เกิดหนักๆขึ้นถ้าเกิดเป็นเยอะๆแล้วเนี่ยเวลารักษาเนี่ยค่อนข้างจะ เหนื่อยเลยครับ ยังไงก็ มีติดตู้ไว้เรื่องของยารักษาโรคผมว่าจำเป็นจำเป็นเลยครับ ยาเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้ว่ายาสามัญประจำตู้ปลาเราควรจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้ทีหนึ่ง อ่าตอนนี้เราก็ได้คร่าวๆแล้วนะครับ โดยรวม โดยรวมของ การเลือก ตู้การเลือกวัสดุกรองการเลือกอะไรประมาณนี้คือองค์ประกอบเนี่ยสำคัญเนี่ยคือมีอะไรบ้างทำให้ตู้ปลาเราเนี่ยเกิดระบบนิเวศ พอตู้เราปลาเราเกิดระบบนิเวศเนี่ยปลาเราก็จะโตแข็งแรง ไม่เป็นโรคง่ายไม่ป่วยเราก็เลี้ยงได้แบบยั่งยืนน้ำเนิ้มเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนบ่อยๆ ปีหนึ่ง ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ทำได้นะครับหรือว่าจะเกินนั้นก็ได้นะครับมันมีวิธีหลายอย่างเดี๋ยวต้องมาลงลึกลงรายละเอียดให้ดูทีนึงว่า จะใช้ยังไง เราต้องเลือกก่อนอันดับแรกอะเลือกปลาก่อนเลยว่าเราจะเลี้ยงปลาอะไร เลือก อ่า ภาชนะที่เลี้ยงปลาเลือก อ่าออกซิเจนเลือกปั๊มน้ำเลือกกลุ่มของวัสดุที่จะกรองเลือกของระบบกรองเรื่องของอาหารและยา ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มันอย่างอื่นก็จะเป็นพวกของตกแต่งตู้หรือ อะไรอย่างหนึ่งอ้อมี ยู วี อย่างหนึ่ง ยู วี ก็ช่วย ช่วยในเรื่องของน้ำเขียวแต่ ยู วี นั้น ถ้าตู้ปลาเล็กๆไม่จำเป็นนะไม่ต้องใช้ก็ได้ มันมีวิธีการเลี่ยงได้หลายอย่างว่าจะทำไงแต่ว่าหลักๆพื้นฐานก็จะมีตามที่ผมบอกเนี่ย ยังไงก็ฝาก เอาไว้เป็นการบ้านนะครับลองดูครับก่อนที่จะเลี้ยงปลาก็ลองศึกษาก่อนนะครับก่อนที่จะเลี้ยงปลาพวกนี้ในกลุ่มพวกนี้ ก่อนอื่น ยังไงก็ฝาก ติดตามผมด้วยนะครับกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปทั้งหมดคลิปดีๆพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะมาแยกย่อยให้ดูเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ก็ฝากด้วยนะครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ